สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกงานได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเสงไทยราชนะคะ และคลิปนี้เราพามาชมกับรถเก๋ง 5 ประตู รุ่นขายดีและมาไวไปไวมากๆค่ะสำหรับตัว Toyota Yaris ของเรานะคะคันนี้รุ่น 1.5J ปี 2012 นะคะ และมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคันนี้สีขาวบอดี้สวยๆนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัดสีดำให้อย่างสปอร์ตกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมขามาพร้อมกับตัวรถสวยๆกันแบบนี้เลย ไฟหน้าใสแจ๋วไม่มีรอยแตกรอยร้าวมา มาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นตะแกรงรังผึ้งเน้นความสปอร์ตเลยนะคะพี่ๆด้านล่างของตัวกันชนคันนี้นะคะ มีในส่วนของไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาหน้าป้ายวันนี้ค่ะผู้ชมขา 28,000 บาท เฉพาะคลิปนี้นะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ ช่องทาง YouTube นี้เหลือเพียง 188,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าขอกติกาง่ายๆของเราเนาะติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่านัดชมรถกับเซลล์กระปุกได้ที่ 0989807503 นะคะ แล้วก็เอาส่วนลดกันไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะผู้ชมค่ะได้เป็นล้อแม็กสีดำนะล้อสวยสปอร์ตมากนะคะ ไม่มีคดไม่มีดุ้งสีเนียนเนียนกิ๊บกันรอบคันเลย มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะ แบบโครเมียมนะคะผู้ชมค่ะและในส่วนของคันนี้นะคะผู้ชมภายในซอกสีเดิม สติกเกอร์มอกสติกเกอร์เพจคืออยู่ครบทั้งหมดนะคะ ด้านในของตัวเม็ดอาร์ครอยดอทเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานกันมาเลยนะคะผู้ชมคะและในส่วนของตัวภายในรถยนต์ค่ะ ตัวนี้นะ clean สวยมากคุณผู้ชมค่ะไม่มีรอยขีดรอยข่วนมานะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมโรงงานด้วยคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยยังเป็นตัวแอร์นะคะ ปรับมือหมุนนะคะ ใช้งานโคตรง่ายเลยพี่ๆ ตัวนี้นะคะก็ยังได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได แล้วตัวเบาะคันนี้คือแบบสวยมากคุณผู้ชมค่ะเป็นเบาะลายกราฟิกไม่มีรอยฉีกหรือว่ารอยขาดมา ด้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะภายในสวยสะอาดสะอ้านมากนะคะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานนะแล้วก็ในส่วนของตัวซอกสีคันนี้ ซอกสีท้ายเดิมจากโรงงานนะคะผู้ชมขารับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ด้านข้างแผงประตู สติกเกอร์ล็อกเด็ก กระจกโตโยต้าเดิมทุกบานนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมขาเป็นสปอยเลอร์ชุดแต่งนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 และตัวไฟท้ายของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมานะคะ ยังได้ในส่วนของตัวด้านท้ายแบบนี้ นี่เลยนะคะ อันนี้ด้านหลังของเขานะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับพื้นที่เก็บของกันแบบกว้างเลยนะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะเราเพิ่มพื้นที่ในการวางของกันได้อีกด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวสีด้านข้างฝั่งคนขับ สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันคุณพี่ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนมาตัวล้อของเขาเนี่ยคุณผู้ชมคะใส่ล้อสีดำตัดกันได้อย่างดีกับตัวรถเลยนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงานทั้งหมดกันแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภายในนะคะของตัวเบาะคันนี้เบาะสวยสภาพดีไม่มีรอยฉีกรอยขาดมา ได้เป็นตัวกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้า และเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้กันอีกด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ มาในรหัส VVTi 4 สูบ 16 วาล์วนะคะผู้ชมค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ รถเดิมไม่เคยติดแก๊สมา มาพร้อมกับโครงสร้างบอดี้เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆบางๆ สติกเกอร์โลโก้โตโยต้าใดๆคืออยู่ครบนะคุณผู้ชมนะ เครื่องแห้งเครื่องเดิมนะคะ แล้วก็สตาร์ทติดง่ายนะคะ เช็คพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช็คเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ วันนี้ราคา 208,000 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นให้เหลือ 188,000 บาทเท่านั้น และถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจเป็นจัดไฟแนนซ์วันนี้เราออกรถ0 บาทผ่อนแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ 0989807503 หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะ แอดไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะค้นหาที่หมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะ วันนี้คลิปนี้สกปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ